สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพยมวลมาในแก่พยมวลพยภูมิครับ มื้อนี้กินข้าวเช้านำกันครับโอ้หลายอย่างอยู่ครับมาเด้อไปสิน
ได้หยังกินเนาะบัดนี้ อ่าอ่าอ่า
มีปลาร้าครับ
เป็นตาแซ่บแซ่บ
ปลาร้าครับปลาร้าตำปลาร้าครับพยมวลมื้อนี้ กินอาหารมันมาหลายมื้อแล้วพยมวลนี่กินปลาร้าครับมื้อนี้
กินของมันหลายพอดี
ครับแม่นครับ ลวกผักครับ
อืมบังบังกล้องบังกล้อง
นะครับมาเด้อ โอ้ปลาร้าเป็นตอนไหม
อันนี้พี่กับพี่ด้วยนี่
ครับผม มามากินข้าวกันทุกคน
กินกันไปแล้ว อันนี้ยังลูก ขึ้นหนาบูดเลยนี่ เรียนโทรศัพท์ ไปเอา เออ
วันนี้ย่างอย่างนี้ครับ
มีข้าวยัง อ้าว มีข้าวรออยู่ในไข่เจียว
เอาไข่ดาวไหม เอาไข่ดาว เมื่อกี้งอนเนี่ยเมินไงเนี่ยเมินบอกว่าให้กินข้าวทีเดียวแล้วค่อยเล่นแล้วงอนเดินเข้าบ้าน
อ๋อ
นี่ก็จะโดนต่อไป บอกให้
ก็เลยพานไปเลยกันนี้ อ้าวไปบอกสมมาอีกบัตร
มีข้าวเจ้าถึงข้าวเหนียวครับพ่อมน มาครับ
เดี๋ยวดูเวลาก่อน ที่บ้าน
ฮะ เอาไงคะ
ออกัสทำอะไรอยู่
โอ้ยเงินหลาย
เดี๋ยวสองคนทำไมใส่รองเท้ามาไม่ครบคู่เนี่ย
เอ้ยเยอะๆตังค์เยอะจังวะ
แล้วครับเดี๋ยวพ่อมนเหมียวนี่กินของน้ำเพื่อนครับ เดี๋ยวนั่งกินอยู่ผู้เดียว
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ย้ายอ่ะ จะรอดหรอย้าย
ปลอดภัยปลอดภัยครับเพื่อนผม
คนจะกลับบ้านครับหลังจากติด
ขอบคุณหลาย
ภารกิจกันแล้วครับก็คือ ชาวภารกิจเอ่อ
ๆไม่ได้
พ่อเกียงไกรครับ
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ครับ หมู่บ้านนี่นะครับบ่ได้ถ่ายทอดพี่น้อง
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
ย้ายอยู่
สวัสดีครับผม
เธอคนเดียวเจ้าแล้ว
มาครับ สวัสดีครับแล้วครับลูกหลานครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
แม่รูปรอแล้วแม่รูปรอมาล่ะ
อ๋อ
โอ้ถึงใจเลยว่ะ
เป็นไงแม่รอมารู้มาลูกอะได้รู้ดีแล้วพ่อมันน่ะ
เออ
ขาวรอขาวรอ
อ่าโชคดี
เดินทางปลอดภัย
ไกลเอากลับมาได้ไกลเด้อ รอกันเด้อ
เดินทางปลอดภัยนะครับ ไปแล้วครับ
ฝากด้วยนะพี่สาว ฝากด้วยไม่ต้องห่วงทางนี้เดี๋ยวจะดูแลให้จ้า
จุ้มลูกจุ้มหลานเพิ่นแล้วครับเพิ่นจะกลับแล้วกันเบิดแล้วครับ อยากได้กันดิเพราะว่ายังม้วนนี่อยากมือสองมือ อาจจะเป็นมือพ่อใหญ่มวลก็สิกลับแล้วครับ
ได้แล้ว
ว่างนะพ่อว่าง
บ่ได้
เอาช้อนเปล่า ใช้ทัพพี ปูในในเนี่ย เสร็จแล้ว ตักได้เลย เสร็จแล้วตักได้เลย
เอาเลยยกเลย
ยก
โอ้เซเว่นมาแต่ตังยัง
ได้ครับ
ไม่ใช่ของหนูก็ของไอ้อ้อย ใช่ของไอ้อ้อย ได้ไหม
มีอะไร อะไรหรอกอยู่แค่นี้ค่อยๆ ทยอยกันไป ทางไหน
ริมนู้นเลยค่ะ
ที่เก่าไปเดิม
จ้าเก่าเลย เอาริมกำแพงเลยค่ะ อ๋อ
ยากอะไร
นี่ลุงกลับวันไหนเนี่ย
ยังบ่รู้เลย
มีอะไรข้างใน
อะไรที่อะไรที่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีนะ
หมดได้แล้วมั้ง
หมดแล้วเดี๋ยวนี้ค่อย อุ้ยชิคเก้นเฮ้ย
ทานอะไรทานข้าวยังครับมา
ครับ แล้วเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกเนี่ย
อ๋อครับ
นี่รวมหม้อนี่
แล้วเดี๋ยวหนูมาเอา
รวมในหม้อนี่ ล้างทีเดียว
น้ำพริกมะม่วงไปตำมะม่วง ไปตำมะม่วง
ว่ามันจะไปอยู่บ่เนี่ย หมด
ครับเยอะ รถยังของ
อยู่ในห้องบ่ ขึ้นบ้านบ่ ขึ้นบ้านบ่มันจะไปร้อยค้าน้ำบอล
แล้วมอไซค์มันอยู่ไหนกันน่ะ
ได้ไปอยู่บ่ บ่อยู่เราไปข้างนอก
ไม่กระมังนี่ของใคร ไว้
ครับมากินของน้องพ่อมวนครับมื้อนี้ตั้งแต่ก็ดีตามประเทศก็ดีแฟนคลับทุกคนแล้วครับ นี่พ่อมวนตำแจ่วปลาแดกปลาดุกย่าง ปลาล่าล่ะครับแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้ กินได้อาหารมันหลายพ่อมวนเลยสิขอจำปลาร้าครับมื้อนี้
เตานี่มันเตาผู้ใดเนาะ
ต่อพี่
เราไม่ต้องอ่ะ
ไว้เนี่ยไว้ เอาไว้ใช้
มันจะโดนน้ำไม่ใช่หรอก
อ๋อวางไหนก็ได้วางไหนก็ได้
เวลาฝนตกอ่ะ
อืม
บ้านผมเวลาฝนตกมันสาดเมื่อเมื่อวานฝนตกนะเมื่อวาน
เหรอ
ข้างในเมืองอ่ะ ตกตอนนาทีไปวิ่งรถอ่ะแต่มันตก
ตกที่บ้านตกที่บ้านดิหรือไง
ไว้ไหนก็ได้พี่
นี่ในเมืองเนี่ย
กรุงเทพเขาเนี่ย
กรุงเทพเนี่ย
โอ้ตัว
ไว้ใช้ไว้ได้ใช้กัน
มันจะเปียกฝนมา
อะ
มันจะเปียกฝนเวลาฝนตก เราก็เก็บไปก่อนก็ได้มันมีอยู่
ไม่มีที่เก็บเลย
เตามีอยู่ไอ้เนี่ยเตาใหญ่เราก็มี
อืมโอเค
เทขี้เถ้าออก
เดี๋ยวเข้ามาทำก็ได้
มันจะ
กินข้าวเหรอ
ทาน
กินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเขาย่าง
จำปลาร้าก่อนพี่น้องไง
นี่ ไม่วิ่งเดี๋ยวร่วง มันก็มันก็ได้อยู่นะมันก็ใช้ได้อยู่นะ
ได้อยู่ ออกมาจากบ้านพี่ตอง
มันป้าซอยซอยนี่นะ
ไอ้กระเพาะปลาไปดึงลงขยายแม่หน่อย ถวายพระน่ะถวาย
เอ้าทำไมถ้ามันโดนฝนอ่ะ
มันผุโดนมันก็แตกเลยเหมือนไอ้ที่มันแตกๆอ่ะ โดนน้ำ
อ้าวเหรอ
ใช่ โดนน้ำมันก็แตกเลยมันเป็นดิน
อ้าวก็มันนึกว่ามันถ้าว่ามันไม่ร้อนมันโดนน้ำมันน่าจะเอาอยู่
ไม่ไม่
ไม่ได้
โดนน้ำก็แตกเลยนะ ลิ้นมันก็ไปเลยแข็งแรง
ไม่รู้ว่า
มีปลาดุกเค็มตอนปลาร้าครับนี่ครับ
เอามันก็แตกเองพี่พี่นึกว่าไปโดนอะไรไปกระทุ้งมัน
พอยวนตำแล้วครับ ปลาดุกย่างครับมีน้ำพริกกะปิแต่พอยวนไม่กินครับ
โดนน้ำมัน
นี่ครับลวกผัก
ได้ได้เห็นวางไว้ก่อน
ไว้เรื่องกันก่อน อันนี้ไปล้าง
นายเยอะ
อันนี้ไปล้าง เด็กยากยาก เด็กยากล้างนะ ไม่โยน
เอาขอจบคลิปไว้สำนี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามให้มวลนะครับ กดครับตะไคร้มวลนะกดกระดิ่งให้มวลด้วยนะครับ ไปมวลพากินข้าวครับมื้อสิมื้อนี้ครับกินอยู่ผู้เดียวคนก็กินที่หมดทุกคนแล้วครับนั่งอยู่ข้างคือประธานเชียร์ไทยครับ
เอาวางไว้ตรงนี้
เสียงฟุตบอลที่ใส่สำรองก็เห็นทีมเชียร์ไทยอยู่น้ำฟุตบอลน้ำตอกโทรทัศน์ดูแหละครับตอนที่ว่า แต่ก็สิบ่ได้สูงเห็นเราเราก็จะมี เราก็สิพาไปเบิ่งครับ เอาคลิปนี้ไปมวลขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ภาพใดมาบ่เหมาะบ่ควรบ่จ๋าบ่เหมาะบ่สม พ่อใหญ่มวลขอโทษขออภัยหลายครับ นะพ่อใหญ่มวลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม